เครื่องบินขับไล่เป็นเครื่องบินรบที่บินด้วยความเร็วสูงมีการใช้อาวุธที่มีความทันสมัยในการต่อสู้หรือแม้แต่การรบระยะประชิดที่เรียกว่า dogfight ล้วนแล้วแต่ต้องใช้ความสามารถของนักบินซึ่งการฝึกนักบินขับไล่ให้สามารถทำการรบได้นั้นจะต้องผ่านขั้นตอนของหลักสูตรการฝึกบินขับไล่เสียก่อนเพื่อที่จะได้มีความพร้อมที่จะทำการบินกับเครื่องบินขับไล่สมรรถนะสูงต่อไป เครื่องบินฝึกไอพ่นหรือเครื่องบินฝึกขับไล่จึงถูกสร้างขึ้นเพื่อจำลองอุปกรณ์และฟังก์ชันต่างๆรวมถึงสมรรถนะของเครื่องบินขับไล่ด้วยต้นทุนที่ต่ำกว่าและมาพร้อมกับความทนทานที่สูงกว่าเพื่อการฝึกนักบิน ปัจจุบันมีผู้ผลิตหลายรายอย่างเช่นเครื่องบินขับไล่และฝึกแบบที่หนึ่งหรือ แอล สามสิบเก้า ที่ผลิตจากสาธารณรัฐเช็กซึ่งกองทัพอากาศไทยได้ปลดประจำการไปแล้วแทนที่ด้วยเครื่องบินขับไล่และฝึกแบบที่สองหรือ ที ห้าสิบ ที่ผลิตจากเกาหลีใต้ ด้านในฝั่งรัสเซียก็มีเครื่องบินฝึกแบบยักษ์หนึ่งร้อยสามสิบหรือแม้กระทั่งค่ายของแดนมังกรเองก็มีหงตู แอล สิบห้า หรือ เจ แอล สิบ เป็นเครื่องบินฝึกแบบล่าสุดของจีนที่กำลังได้รับความสนใจ แอล สิบห้า เป็นเครื่องบินฝึกไอพ่นความเร็วเหนือเสียงที่ผลิตโดยบริษัทการบินเจียงซีหงตูซึ่งเป็นบริษัทในเครือของบริษัทการบินแห่งชาติจีนรัฐวิสาหกิจด้านอุตสาหกรรมอากาศยานของจีน มิติตัวเครื่องมีความยาว สิบสองจุดสี่ เมตร สูง สี่จุดเจ็ด เมตร ระยะระหว่างปลายปีกทั้งสองข้าง สิบสองจุดสี่ เมตร น้ำหนักบินขึ้นสูงสุด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย กิโลกรัม ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เทอร์โบแฟนมีสันดาปท้ายสองเครื่องยนต์ ทำความเร็วสูงสุดได้ หนึ่งจุดสี่ มัค หรือประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง บินได้ไกลสุด สองพันหกร้อย กิโลเมตร มีจุดติดตั้งอาวุธบริเวณใต้ปีกและใต้ลำตัวรวม เก้า จุดบรรทุกอาวุธได้ สามพันห้าร้อย กิโลกรัม สามารถติดอาวุธจำพวกขีปนาวุธอากาศสู่อากาศและระเบิดนำวิถีชนิดต่างๆได้ จึงใช้เป็นเครื่องบินฝึกที่ช่วยให้สามารถฝึกอบรมทักษะการบินและยุทธวิธีขั้นสูงได้ บริษัทหงตูซึ่งเป็นผู้ผลิตได้นำเอาอุปกรณ์อัจฉริยะประเภทต่างๆมาใช้ในกระบวนการผลิตเครื่องบินทำให้สามารถลดค่าใช้จ่ายในการผลิตลงได้อย่างมากปัจจุบันจีนได้ส่งออก แอล สิบห้า ไปยังแซมเบียและสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์แสดงให้เห็นว่าการพัฒนาอุตสาหกรรมอากาศยานของจีนนั้นกำลังเป็นที่ยอมรับจากนานาชาติอย่างกว้างขวาง ติดตามรายงานพิเศษเขี้ยวเล็บกองทัพซึ่งจะนำเสนอข้อมูลสาระประโยชน์ด้านการทหารและความมั่นคงในมิติต่างๆที่อยู่ในความสนใจได้ใหม่ในครั้งต่อไป